กราบสวัสดีท่านผู้ชมจ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะจ้าเนาะ FC สุขุสุคน ระเบิงพี่น้องสวยงามมาจ้า อู้ That's a lot
Huh?
like a Muslim.
No, I don't know what it is. Yeah, it looks like
The restaurant.
from Aladdin,
Yeah.
from the Walt Disney.
Or Indian.
Is that they try to make this like a Disneyland.
Some Disney figure, Aladdin.
เออ Not same Paris. <laughs>
Det ligger det så good.
Yeah.
สวยงามมากคักพี่น้องเบิ่งดอกไม้จ้า ดอกไม้ก็สวยงามคือกันนะจ้าเนาะ ขอบคุณ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศ กับอีก700กว่าท่านเนาะจ้าเนาะที่เข้ามากดติดตามให้ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ ร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะข้างใน
Ja.
อืม
Umgås och grejer.
Atmosphere. That what I did last time. Did you look?
อ๋อ
You see?
Atmosphere.
โอเค
Den är kul.
<laughs> โอเค
Coaster, we go that.
อืม
Den har jag åkt på Liseberg några gånger.
โอเคเบิ่งวันพักผ่อนของคนเดนมาร์กพี่น้อง
We have to go there.
เขาก็พาลูกมาเล่นเนาะจ้าเนาะ เบิ่ง
Yes.
อากาศมื้อนี้ก็เป็นอีกเช่นเก่าจ้า FC สุผู้สุคนนะจ้าเนาะ มื้อนี้ฝนก็บ่ตก มีแดด มีลมจักหน้อยนะจ้าเนาะ สำหรับเดนมาร์กมื้อนี้
Blackout.
มื้อนี้ ตอนเย็นก็จะกลับแล้วพี่น้องจ๋ากลับสวีเดนแล้วจ้า มาเดนมาร์กแค่1วันนะจ๊ะ ตัวนั้นก็จะเป็นร้าน กาแฟค่ะ พี่น้องจ๋า สนามเด็กเล่นบักคักเลยว่า เด็กน้อยบักหลายพี่น้องเอ้ย คันเข้ามาในนี่ก็สิต่อคนนี่ก็สิคนละ2,500 บาท นะจ๊ะเนาะตีเป็นเงินไทยแล้วจ้า สองคนก็5,000นะจ๊ะเนาะที่สิเข้ามาเล่นอยู่ในนี่ เพราะว่าในนี่มีของเล่นเยอะแยะ มีรถบัมบ่มีหลายๆอย่างแม่พี่น้อง
Vi var här
อืม
när jag fyllde 50 så tog ungarna med mig in i Köpenhamn.
Stod vid den berg- och dalbanan här nere och Oskar också med. Och så var han pissnödig, så satan pissnödig. Ja, jag måste pissa innan. Ja, men så det kan jag nu
เดินไปนำกันพี่น้องเบิ่งไปนำ
här i kö.
กัน
Jag ställer sig var här uppe.
อู้ดอกไม้นี่ก็สวย เบิ่งพี่น้อง สวยงามบักคักเลยจ้า บ่เสียใจเด้อจ้าที่ได้ซื้อตั๋วเข้ามาในนี้คนละ2,500เนาะจ้าเนาะ มากับหมู่จ้ะ <coughs> มากับเพื่อน
Det är ett gäng med mig.
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งซุ่มพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้โอ้ <laughs> รถไฟ รถไฟชมล้อมรอบ <laughs> อันนี้เขาเอิ้น what is name here Tiffany
Tivoli.
ทิบุรีเขาเอิ้นทิบุรีพี่น้อง
Tivoli.
เออมันสิมีหลายๆอย่างมาจากคือสวนสนุกแม่พี่น้อง คือสวนสนุกมันสิมีทุกอย่างเลยรวบรวมไว้ในนี่จ้า หนามาบักคักเลยพี่น้อง
Om du har glass, Jeppe?
เออ
Ska ni göra?
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะเอาไว้คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจกัน
Jävlar.
Together, all of it on the roller coaster.